เก็บตังค์เสียเลยเนี่ย
เก็บตังค์เสียเลย
อะไรครับ
นี่ของพี่
อันนี้เก็บตังค์ครับเอามา
บ่บ่รวมบ่รวมกันนั่นเด้อบ่รวม
เก็บเงินกับเสียเลือด
เท่าไหร่นี่
รวมเขาก็มีบิลให้พันห้าสิบบาท
ทุเรียนลูกหนึ่งพัน เดียวถ้ามาไม่ครบ
อันนี้อันนี้อันนี้นี่ค่าอะไรนี่เนี่ย
ผลไม้
ไม่บอกนาย
เอาเอา
ค่าผลไม้ทั้งทั้งหมดเท่าไหร่ครับนี่
บ่บ่บ่อะไรบ่กันรวมอะไรเดี๋ยวบ่กันรวมทุเรียน
ไม่ไอผมว่าจะเช็คบิลเนี่ยตัวนี้อ่ะกินอยู่ตรงนี้อ่ะ
เก็บเงินกับเสียเลยผลไม้บอกนาย
ตายแล้ว แต่ขึ้นกระบาดมาเนาะบันเนาะเดี๋ยวการเติมน้ำมันมาเนาะ ป้าเจ็บเงินก็เสียเลื่อนมาสั่น เสียดาวแค่ไหนเว้ยเสียเลื่อนมาดิแม่ ครับเป็นบรรยากาศแบบนี้นะดูพ่อพ่อควานนะตื่นเต้นนะไม่กล้าเข้าร้านเลย นะ พี่แขก บอกว่าผมพาผมไปเลี้ยงเนื้อสเต็กสเต็ก
แบบนี้เกาหลีกินต้นสนาม อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยอย่าเมาอย่าเมาคำนี้เลยอย่าเมา
ครับโอ้นี่นะครับ เป็นบรรยากาศที่พ่อดาวจะมากินนะครับที่กทมนะครับอันนี้แซวเล่นเฉยๆนะครับที่แต่ว่ายังไงผมก็ดีใจนะครับที่
ว่าไหนเนี่ยที่เป็ดมังสวิรัติเดฟก็กิน
บ่อ๋อ
กินได้แต่ไข่ต้ม
เป็นบรรยากาศที่สุดยอดมากซีนะครับเป็นบรรยากาศที่คนบ้านนอกนะครับ ได้เข้ามาอยู่จุดนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากนะครับ อ่ากินอยู่ข้างเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะอย่างนี้ผมไม่รู้จักนะครับใต้สะพานลอยหรือเปล่านะครับอ่าถ้าพ่อดาวว่าพูดผิดก็ยังไงก็ขอโทษนะครับ นะครับเซล เอฟ ซี เล่นนะครับว่าไปเลี้ยงเนสเต็ก <laughs> แต่ว่าแค่นี้ก็สุดยอดนะครับ เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทางร้านเขาขอถ่ายคลิปนะครับ อ่าพี่ครับขอโทษนะครับอ่าเป็นเจ้าของร้านหรือเปล่าครับ อ่าผมขอผมขออนุญาตถ่ายคลิปนะ อ๋อ อ่าพี่ครับขอโทษนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ ครับครับครับผม อ่าเดี๋ยวขอถามนิดหนึ่งเป็นเป็นร้านร้านที่อยู่อยู่จุดนี้มันที่ไหนครับผมเป็นคนอีสานเขากำลังเพิ่งเข้ากทม
อ๋อวัดบัวขวัญ
วัดบัวขวัญ
งามวงวานซอยวัดบัวขวัญ
อ๋อครับผม
วัดบัวขวัญวัดบัวขวัญงามวงวานวัดบัวขวัญ
ครับ ครับขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับผมครับ นี่ครับ โอ้โหเข้ามาข้างในไม่ใช่ร้านธรรมดาครับนี่ โอ้โห นะครับ
มันไม่ร้านธรรมดาเป็นร้านอย่างไรร้านพิเศษบ่
ร้านพิเศษครับนะครับ โอ้โห มันเข้ากับหน้าตาเราไหมนี่พ่อพจน์ มันเข้ากับหน้าตาพวกเราไหมนี่ มาเข้าร้านแบบนี้ เรามันต้องกินแบบข้างๆถนน
เข้าไม่เข้าเราก็ต้องทำตัวให้เข้าครับ
ดูพ่อเจ๊กกับพ่อเต่งตื่นเต้นมากเลย อ่ะพี่สูมีเด็กเสิร์ฟไหมนี่
นี่เป็นเด็กเสิร์ฟเก่า
นี่อ่ะโอ้เด็กเสิร์ฟหน้าตาแบบนี้ไม่เอาหรอก มีเด็กดิ้งไหม
อาทิตย์ อาทิตย์
เออเชิญเชิญครับตัว โอ้โห หน้าตามือเจ้ามันไหนกินจักสีมันก็หรูแท้ นะ
มีได้ยินเรื่องเจ๊ก
โอ้โห ปาด มีแอร์ด้วยนะมีพัดลมด้วย โอ้ยอด โอ้ยชินอนลูกข่อยเด้ชินอนเมียข่อยเด้
น่ะ
ก็ได้กินดีอยู่ดีแต่เนาะ
นั่นป้านั่นทำทาว่า ดูแลลูกดูแลสามีดีได้เถาจะไปเที่ยวจะไปลงอ่างมาท่านได้ลงอ่างขึ้นหอดลูกหอดเมียแล้ว โอ้ย
แต่ดูนะครับร้านที่นี่นะครับสะอาดนะครับ มีคนเข้ามาเรื่อยๆนะครับเป็นอะไรที่สุดยอดนะ
ทางนู้นฝั่งนู้นด้วยนะคะ
โอ้ยคอยเฮ็ดจะได้นี่
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวหลงกันนะคะ
ฮะ
คอยเฮ็ดจะได้นี่
ตัวละสองตัวละสองค่ะ พอไหมนั่นน่ะ เกินเกิน
โอ้ยอยากมา
เจ้า เจ้าใส่เป็นวางจริงเด้อ
พี่สุผมขออยู่เป็นอาทิตย์ได้ไหม
ฮะ
ผมขออยู่เป็นอาทิตย์ได้ไหมพี่สุ
ตามสบาย
ฮะ
โอ้ตามสบาย
เจ้าใส่เป็นบ่จริงนี่
ฮะ
เจ้าใส่เป็นบ่จริงนี่
การกินครับ น้ำครับ แก้วน้ำครับ
โอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยว ตั้งเราไปนั่งกินอยู่อันกลางทางดีกว่า ฮะ
มือเจ้านะมือหน้าตามือเจ้าต้องไปกินแต่สัน
จังสั่นเลยว่ามากินเสียงก็คือเขาตั้งเรายกไปกินแล้ว
เหมือน มันรู้โพด
เออเจ๊ก็สามารถ ยัง
ไม่ไม่ เออก็อยากมานั่ง ไม่มีใครกล้านั่งใกล้กันเลย
เอาเอาเอาตามสบายเลยนะครับผมเลี้ยงเอง
ขอบคุณครับ เจ้าเลี้ยงคอยแท้นะคอยขับรถพ่อจะมาเป็นบ่นี่
ผมเลี้ยงแต่ว่า เอฟ ซี เป็นคนจ่าย
โอ้นี่
เออพูดเอาหน้าตัวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่จะว่าเจ้าสิพาคอยไปลงอ่างมากินนี่สินี่นะ
ขวดเล็กขวดใหญ่อะขวดใหญ่
ฮะ อ๋อจะนี่จะบ่ลงเลยว่ะ
ใคร ผม
วัชรินไม่มา
อ่า ที่ไอ้ พอพอจะไปลงอ่าง
เพราะโค้ชวัชรินล่ะ
ได้เนี่ยมันมีเล็กๆข้างหลังห้องน้ำเดินตรงไปว่าโพส
ก็บอก จะปวดหลังแรงแกไม่มากลับบ้าน
กลับบ้านแล้วเหรอ วัชรินกลับบ้านแล้ว
โอ้ยต่อดอง
ครับ
เอฟ ซี บอกว่าไปลงอ่างหน่อยๆนั่นเห็นบอกข้างๆ
โอ้ยพอเลย
มันมุดไม่ได้อ่างมันมุดไม่ได้
ไม่รู้
พะเลิน
ยังยังยัง
ครับ
ยังไม่ได้ทำ
ไลฟ์ยังไงก็ผ่านผ่านพี่ไปหน่อยนะเดี๋ยวพี่ติดไปเหลือง
ไม่ไม่ติดเหลืองครับผมผมถ่ายคลิปครับผม
ไม่ ตัวเขาถ่ายคือ
โอเค
ครับผม ผมถ่ายแต่คนสวยๆครับถ้าคนไม่สวยผมไม่ถ่ายครับ
นั้นก็ไม่ถ่ายฉันได้ยังไม่สวย
ไม่ได้ทายพี่ดอกแต่พี่ว่างาน
เออ
เราเรากลับกันเลยได้ไหม
อ้าวหาเรื่องจังซี่ สิได้จ่ายเองแล้วนี่ค่อยว่าดิฮะ
ผมเลี้ยงแต่ เอฟ ซีจ่าย
นั่นแหละ
อ่า
อะไรนะ
วัชรินวัชรินไม่กินกลับบ้านแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวรอดูนะครับกับข้าวของเรานะครับน่าสนใจแบบไหนนะครับ
หลังเลย
อ่านะครับชาวควานช้างเป็นเกียรติอย่างมากนะครับ ที่ได้มา ร่วมรับประทานข้าววันนี้นะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมทำแบบนี้เป็นไหม
มีวงไง
นะครับ
ทำไม
มันจะได้ไม่เบียดกันเนี่ยตรงนี้
ไม่ไร
ผมจะนั่ง
เกิดมาชาตินี้มีแต่
สวัสดีครับ
<laughs> ดู ดูครับท่านผู้ชมครับดู เอฟ ซี ครับดูท่าทางครับ
ครับ มีอะไรครับผม
มันเป็นอะไรที่
ได้ไหม
น่าจะเราจะภูมิใจนะครับที่เราได้มาเที่ยวนะครับ
ครับผม มาเที่ยวเมืองเกาะ
มาเที่ยวนะครับกรุงเทพกทมนะครับ ได้มากินข้าวนะครับ แบบสุดยอดนะครับ แต่ว่า อ่าดูท่าทางพ่อพ่อเจ๊กนะคิดถึงเมียมากเกินไปนะดูซึมๆดูมาดเข้ม
คนรักครอบครัวครับ
โอ้
รักครอบครัวครับ
มันก็รักเกินใครก็รักทุกคน
รักอยู่แต่ตื่นเช้าไม่ใช่เมียบ่นให้
อันนี้ของ
ไม่ดีไม่ดี
แต่เก่งด้วย
ดูมาดเหมือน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 ตำรวจเหมือนทหารดูทรงโอ้
ครับผม
อื
อ๋อเราบอนอกมาเลยเนาะ
ม ผมกลัวคืนนี้นะนอนไม่หลับแน่ครับเพราะว่าคิดถึงยายไพ นะ
คิดถึงแน่นอนครับยายไพ
โอ้
วันนี้วันพระด้วย
น่ะ
โหวันพระด้วยเหรอ
เออ
หัวมันบ้าเนี่ย
ยิ้มยิ้มยิ้มมันจะได้มีความสุข
ยิ้มแล้วครับ
เออนานๆทีจะได้มา โอ้โห เกินไว้อย่างไร
คือ
ต้ม
จิ้มจุ่มเอาบอกเดี๋ยวสั่งให้
ติ้ม อย่างจิ้มจุ่ม
เอาไหมเดี๋ยวจะสั่งให้
ไม่เอาครับไม่เอา เอาให้พ่อพจน์พ่อเจ๊กเลย
พ่อพก
ไม่เอาครับ
เอา เอา
ไม่เอาครับ
ฮะ
ไม่ครับ
จะสั่งรวมให้
เขาบอกกันเนี่ยว่าเขาเขาให้เอาบอกนายอยู่ทางด่วนถ้าจะบอกนายอยู่ทางด่วนต้องมีผ่าเต็มคุ้มข้างบนหลังคาจะสั่นเอาบอกนายลงแดงข้างล่างก็ได้
ใช่วิ่งข้างล่างปลอดภัยสุด
วิ่งข้างล่างเอาพี่แขกวิ่งข้างล่างเอาไม่มีปัญหา
อย่างเขาเรียกว่าอะไรพี่แขกนี่เขาเรียกว่าอะไร
จิ้มจุ่มทะเล
จิ้มจุ่มทะเล
หมอกระทะ
ปอบปอบนี่ว่าหมูยังก็
หมอกระทะ
ปกติเขาก็อยู่นี่แหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมูกระทะ
ยังก็
หมอกระทะ
เรานี่ง่าย
อธิบายให้ผมฟังหน่อยมันมันเป็นแบบไหน
จิ้มจุ่มพอมันนั่นเสร็จแล้วก็เอาอันนี้ใส่แล้วเราก็กินกับแจ่วนี้
อันนี้คือฝักไส้ตันไส้ตันว่าหนูกับ
อันนี้ไส้ตัน
ไส้ตันกับกินไส้ตันไป
ไม่เป็นไรไส้ตันทางนู้นมาทางที่
ไส้ตันรู้สึกจะมาสองที่
หรือว่าทางเขาเออเพราะว่า
ทำทำไมพี่แขกทำไมมันมีอันมีไข่ด้วยเขาเรียก
ก็สอง ก็อันนี้มันก็จะเป็นกุ้ง
ก็จะใส่น้ำไงคะให้มัน
นัวไข่ให้มันนัวแบบ
อันนี้มันจะมีแบบหมูหรือว่า
บอก
เนื้อ
เนื้อหรือว่าทะเลแต่พี่ไม่กินเนื้อแดงไม่ค่อยอยากกินเนื้อแดงพี่ก็เลยสั่งทะเลแต่ถ้าพ่อเรินจะทานพี่จะสั่งเป็นแบบเนื้อ
มีแล้วมีแล้ว
รวมเนี้ยให้
จะส่งไปนู่น
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนๆผมดีกว่าผม
แต่นางกินเนื้อ
ใช่ไหม
เดี๋ยวสั่งให้เพื่อนๆผมดีกว่าผมไม่รู้กินหรอ
ไม่กินเลยเลย
เอาเอาเอาบอ
บอ
เอาบอพอพดเอาบอ
รวม
เดี๋ยวมอสั่งมาเลย
เขากิน
ก็สั่งมาแล้วแหละเดี๋ยวก็มา
มีเอาว่า
ฮะ
ยกมือเรียก
เจ้าจะกินที่บ่หมอกระทะ
กินบ่ เอาเอาจะสั่งมาวะ
ได้เหมือนแล้วก็อ่ะ
สั่งให้แต่สั่งให้
เออสั่งพี่สุไปสั่งให้หน่อย
ต้องทดลองกินดู ต้องทดลอง
ไม่ต้อง
แมนเขาต้องซิม
ไม่ต้องรุ่นนี้ไม่ต้องลอง
ไม่เป็นไรมากับเสียเสียเสียเลิน
พี่ชุ รุ่นนี้ไม่ต้องลองใช้เลย
จริงไหมจริงไหม จริงไหมครับ เสียเลินหรือเปล่าอย่ายิ้มดิ อย่ายิ้มดิ ลุยลุยโอ้โห อย่าลืมนะครับกินข้าวเสร็จนะครับพรุ่งนี้
อันเนี้ยเราแบบว่าเป็นมื้อที่ เรียกว่าอะไรอะ
อ่า
พับ
อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้พาผมไปขี่เรือหน่อยนะ
ได้ได้เดี๋ยวไป
อย่าผมไปปล่อยลงน้ำเจ้าพระยานะครับ
พี่คอยเบิร์
ตาตาเลือดปล่อยลงน้ำ
ตอนว่ายังเลิกทางแผล
ก็ไปหรอก
น้ำเยอะด้วย คลื่นแม่
ขนาดบันไดเลื่อนบัสตะกี้ยังสั่นเลยอ่ะ
เกาะจนมือสั่นน่ะ เออแล้วจะกระโดดข้ามเรือได้ไหมเนาะ
อาหารปลาอย่างดี
แต่ว่าเจ้าจะไปขี่เรือเจ้าไปขี่ผู้เดียวโลด
ไม่คิดสภาพว่าจากโป๊ะไปเรือจะข้ามไหว
เออ
ต้องไปกับเจ้าหรอก
มาเก็บตังค์
เก็บตังค์เสียเลยเนี่ย
ก็รวมเก็บตังค์เสียเลย
อันนี้
อะไร
ครับ
นี่ของฟรี
อันนี้เก็บตังค์ครับเอามา
ว่าว่ารวมว่ารวมกันนั่นเด้อว่ารวมกันทุเรียน
เก็บเงินกับเสียเลือด
เท่าไหร่นี่
รวมเขาก็มีปิ่นไห่พันห้าสิบบาท
ทุเรียนลูกหนึ่งพัน ลูกเดียวถ้าความไม่ครบนะ
เดียว
โอ้ย
อันนี้อันนี้อันนี้นี่ค่าอะไรนี่เนี่ย
ผลไม้
เอาไม่บอกนาย
เอาเอาเอา
ค่าผลไม้ทั้งทั้งหมดเท่าไหร่ครับนี่
บ่บ่บ่อันนั้นบ่ทันรวมอันนั้นเดี๋ยวบ่ทันรวมทุเรียน
ไม่ไอผมว่าจะเค้กบินนะตัวนี้น่ะกินอยู่ตรงนี้อ่ะ
โอ้เก็บเงินกับเสียเลยผลไม้บอกนาย
ค่าผลไม้เจ็บเจ็บกับผมเจ็บกับเสียเสียเลิน
เออ เออ
โอ้ยตายเฮาทอดอง
ฮะ
ไปลูกนี้ตัวเฮา
ครับ เขาซื้อให้ลูกเจ้าเราต้องไปคิดยากหรอกครับ
บ่ ใบตัวนี้เบตัวนี้เดี๋ยวบ่นี่เต็มตัวอยู่นี่
ตัวนี้
นั่งหัวโตคนนั้นจ่ายเนี่ย
ก็พุทธนานเห็นบ่
มันไม่มีใครนั่งมีแต่เด็กนะ
ตายแล้ว แต่ขึ้นกระบาดบ่เนาะบัดนอนเดี๋ยวขาดเติมน้ำมันบ่เนาะ
ทานนะคะเนี่ย
ป้าเจ็บเงินก็เสียเลื่อนมาซ้ำ
เก็บไว้ให้หน่ะนั่นแหละเอาไว้
เสียดาวแค่นี้ไว้เสียเลื่อนมาดิแม่
ไม่กินเนื้อเก็บตังค์ก็ซื้อให้บอกนาย
ตายแท้เจ้า
ฮะ
ตายแท้ๆ
แล้วก็เก็บตังค์ก็เสียเลย
ก็มีค่าน้ำมันกระบาดหรอก
ตาย
มีสองร้อยกินเลย
ปากเป็ด
นี่หยัง
ปากเป็ดเขาว่าปากเป็ดทอด
โอ้กินเอากินเอาปลาน้อมได้เนาะ
อือ
ปากเป็ด
เออ
กินเอาปลาน้อมนี่
อันนี้ลิ้นย่าง
ปานนี้หูจักอยู่นี่
อืม
ลองลงหนึ่งสั่งก็เอาไปพัดลมไป
ปากเป็ด
อืม
เดี๋ยวเนาะหาปลาน้อมมาเนาะ
<laughs>
แม่มันจะได้โรงเรียนเขาจะมีเป็ดอะไรเขาขามาย่าง
เป็นเป็นเบียร์เขาขายกินเลยวันนี้
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
ครับผม
อันนี้อันนี้ปากเป็ดจะบาทนี่
ไม่รู้ค่ะกินเลยค่ะ
ไม่ถามเขาไม่อย่าง
แต่เจ๊
อันกระถามตัวน้ำบานเขามัน
ก็เคยได้
เพื่อนกิน
กิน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 
ทำไมบ้านเราเป็น
จะมากล้ากินเป็ดเป็ดอันคาเฟ่บอกอยากกินเป็ดคาเฟ่ดิ
กินปากเป็ดไป
ไม่เอา
ก็บ่
ครับไม่ได้ปาก
ไม่กินเรื่องย่าง
โอ้ยเนาะ โอ้ยกินปากเป็ดมาดิแม่มันจะบ่แหบดิ
นี่แหละมันน่ากินมาก
โอ้
ซิมมัน
เจ้าแม่กินแม่
บอ
ไปดัง
กินกบแล้ว
มีกบอีก
เออ
ใช้กบ
นี่กบทอด
เนี่ย
เออ กบทอดกระเทียมพริกไทย
จิ้มจุ่มนะคะ
เจ๊กก็กล้ากินแบบ
รีบกินนะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มี
ย่างคือเป็ดคาเฟ่
อืมเนี่ยถึงเป็นแบบง่ายกว่าอีก
ก็เห็นว่า
กินกินแล้วเยอะกินฮอดเมียเยเอาฮอดเมีย
เป็ดต้องเป็นตานั่น ยังเป็ดมันเดินไปมองแล้วไม่นะอันนี้พ่อใหญ่น้อม
ได้ได้ได้
เจ๊กก็กล้ากินย่างกินเป็ดคาเฟ่
ร้านใหม่เลย
โอ้ยเนาะ
โอ้หันปาก
ไม่นี่ไง
ต้มบกบกเกลือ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 ลานเคยกินไหม
ตอนที่สาม
นี่นะ
เขาจะต้มเกลือกินแต่มาแกะ
ลูกออกจากกระดูกด้วยนะ
ใกล้อ่าพระพจน์ก็ให้ใช้ใช้ซ้อนกลางน่ะช้อนกลางครับ
ไม่ซ่อมซ่อม
เอาฮะ
ซ่อม
ซ้อนซ่อมบ่
เออซ่อม
มันแม่นซ่อนกลางบ่
บอซ่อม
เพราะตอนกลางตอนที่เขาบ้านเขา
ตรงกลางมัน
มันยาวนะตอนกลาง
ต้มซ้อม
อืม
จะซ่อมแนวไหนเนาะบัดนี้เนาะมันบ่ได้มันบ่ได้เสีย
เจ้า ไอ เอฟ ซี เนี่ยเจ้ากินเขานั่น
บ่มันบ่ได้มันบ่ได้เสียใหญ่ก็ไปซ่อมเป็น
ดู เอฟ ซี เขากินข้าวดูอ่ะดูเขาท่านกินว่ะ เจ้าเลี้ยวมึงเนี่ย
เอ้าบ้านนอกเขากุ้งก็ฟังชื่อคิดไปเด้อว่าบ้านนอก
ก็เห็นตัวตนที่แท้จริงมึงเจ้าเนี่ยเขาก็บ่มาเจ้าเด้
บ่เป็นหยังนี่แหละตัวติดตัวตนของไผ
ตัวตนตัวเป็นความจริงเนาะ
เออ
อืม
ไม่ยานหรอก
อ่ะพี่ตุ๋ย อย่าเบื่อผมนะ กินแล้วเหรอ
มารอจนหลับเลยเฝ้าวันนี้ไปสองปี
แล้วถามว่าเท่าไหร่
กินกาแฟ กาแฟกาแฟลูกปากเองมาโทษคนขับรถไปทำไม
ผู้ใด
นี่ลูกพี่เจ้า
ปอบเอ้ย
คนทหารคนตำรวจคนตำรวจเอก
งูเนาะ
แม่นดอกรถไต่รถทัวร์พวก
อันนี้ก็เห็นว่าอย่างนี้พี่ นี่ก็เรียกว่าอะไรเนี่ยแบบ
ไอ้นี่จิ้มจุ่มเนื้อ รวมมิตร
เขาเรียกมันอยู่ตรงหน้าแล้วเรากินไปได้
หอดมีแห้งพอ
เจ้าสิร้องว่ามันเนี่ย
มันคือบ่คือบ้านเฮาแหม
มันจะคือจะใดกับบ้านเฮาอยู่สุรินทร์อันนี้อยู่อยู่นนท์
อันนี้หน้าวัด
อืมมันจะคือกันได้จังได
มันบ่แม่นพอพดมันคือมีไข่พร้อมนี่
นะ
เขาลวกบ่
เราจะได้บอกว่าเราจะมากินข้าวข้างวัดข้างวัดจริงไหมเนี่ยข้างวัดเลย
ไม่ผมนึกว่าแต่ให้ผมซอยจุจำเลยไหม
จำเลยได้จะจำเลย
เนี่ยกินดิ
ดีกินกันน้ำมะนาว
ไม่จริงๆน่ะ ที่แรกผมว่าจะเอามาให้ผมแล้วก็จิ้มน้ำพริก โอ้เขากินกับเอ้นี่กินกับอันนี้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอีกชุดอันเนี้ยส่งตั้งหมู
อ๋อครับ
ส่งตั้งต้มกันเอง
พอเดือดเอาผักใส่
อันนี้ไม่กินเนื้อ อันนี้ไม่กินเนื้อ
เอาตามสบายเลยครับเอาตามสบายเลย โอ้ยตดเต้งจงหูเรื่องมาดิ
ครับ พอแล้ว
เอาอีก
กับข้าวมันเยอะเดี๋ยวจะเหลือ
กินเลยกินตอนนี้กินกับเยอะๆนะ
กินแบบนี้เดี๋ยวมันจะหิวตอนสี่ทุ่ม
กินกับเยอะๆนะ
เจ้ากินหลายปะนี่มื้อเจ้ามื้ออื่นเช้าเจ้ากินอีกบ่นี่ มาในพระอาจารย์บิณฑบาตมาเจ้าจะไปกินนะพระอาจารย์สิ
เก็บเตรียมไปถือขึ้นตัวให้คนเด้อ
เดี๋ยว
น้ำบาด
น้องขึ้นเจ้าเป็นบิณฑบาตพระอาจารย์ด้วย
ได้ครับ
เพราะคนน้ำแข็ง
ใช่กันตอนนี้
ล้างนะล้างนะ
เนาะไม่ล้างก็ไม่เป็นไรส่งลงน้ำร้อนแล้ว
เก็บเป็นบ่ล่ะ
ฮะ
เก็บเป็นบ่ล่ะ
นี่แหละเราจะลองเบิ่ง
ลองยังล่ะ
อันนี้กินด้วยดีซุปเปอร์เนี่ย
เก็บกินเป็นบ่ล่ะ
ซุปเปอร์ซุปเปอร์
อย่าง
ซุปเปอร์
ซุปเปอร์
ไม่ใช่
ครับ
เป็นไหนกับเขาแซ่บโกอยู่บ้านบ่
เด็กก็อยู่บ้านอยู่
ว่าสิกลับไประวังบ่ได้กินเด้อ
แต่ดุนๆมากของเลย
แม่นบ่
เออ
ให้มันนี่ก่อนเดือดเราใส่ไป
พี่สู่เมื่อกี้จะเอาอันนี้ได้ให้ผมใช่ไหม ผมไม่เอาหรอกครับผมผมกินไม่เป็น เอาเลยเอาเลยให้เพื่อนๆผมกินเลย
พอเดินน่ะชายสองมันเป็นชายห้าเป็น
ไปนั่นไงไป
เอาไม่เอาไม่เอาให้เพื่อนๆกินเลย
บ้านตะเกียบเหล็กเพราะที่บ้านคนจีนได้ตะเกียบเหล็ก
ครับ
ที่ยื่นเลยนะลื่นปื้นลื่นปื้นนะ ไอ้เกาหลีนี่มันไม่มีช้อนคู่นะมีช้อนยาวอย่างเดียว
โอ้ย
แล้วทีนี้เราก็เหลือตัวเองเหลือ
เอาเลยเอาเลยเลยตามสบายเลยให้เพื่อนๆได้กินนั่นแหละมันดีแล้ว ผมกินแบบนี้อ่ะง่ายดี
เป็นเด็ก เพราะเป็นทัวร์พี่ต้องทำแบบนี้
จ่ายจ่ายค่า อาจ่ายค่าเสิร์ฟเอ้ยเด็กดิ้งไหมนี่ยังก่อนเขาว่ายังก่อนค่าดิ้งบ่ ค่าเด็กเสิร์ฟไหม
เดี๋ยวคอยบ่ฮู้
ที่เด็กเสิร์ฟ
เขาบ่เคยเขา
แม่นบ่
มาเล่นเนี่ยมาเล่น
ฮะ
มาเล่นนี่แหละ
แม่นบ่
แล้วเขาจะไปลงอ่างกัน
ลูกอ่าง
หน้าวัดเนี่ย ที่ปลา
เปิดเผยดิ โอ้ย ที่รู้ทันหมดแล้ว
อาจารย์บอกว่าเนี่ยอ่างรั้วนี่แหละ
เสร็จแน่
โอ้ยโหน หยัง
ตกตี
โอ้ต้มตีน
มันไทยอินเหรอ
อะไร
เขาดีดีเหรอ
ความช่วยไม่ได้นะ